ป้ายยาใหญ่เลยค่ะ แถมช็อกโกแลตมากินกับเบียร์ เดี๋ยวว่าถ้าอร่อยก็ไปซื้อเอานะคะ อยู่ชั้นสอง อย่างนี้เป็นต้น เรามาร้านช็อกโกแลตนะคะ จะมาดื่มเบียร์ช็อกโกแลต เป็นเบียร์จากอังกฤษนะคะ ที่มาเปิดสาขาในญี่ปุ่นเป็นสาขาแรก เบียร์ช็อกโกแลต นี่ นี่เป็นช็อกโกแลตที่เขาแถมมาเพื่อให้กินลองกินกับเบียร์ เขาบอกว่ามันเข้ากันเข้ากันนะคะ ถ้าสนใจก็ให้ซื้อกลับบ้านนะ อืม มันมีกลิ่นช็อกโกแลตอยู่ มีกลิ่นช็อกโกแลตในเบียร์ กินง่ายนะ ไม่ขม เป็น dark beer นะ แต่นึกว่าจะขมมาก ไม่ ไม่ขมเท่าไหร่ น่าจะเป็น red wine ก็คือเป็นไวน์ ไวน์แดงกับช็อกโกแลต อืม มันมีกลิ่น กลิ่นเหล้าอยู่ในนี้นะคะ อืม อร่อยว่ะ เฮ้ย มันฟินมากอ่ะ คือใจนึงก็อยากกินช็อกโกแลต แต่ใจนึงก็อยากกินเบียร์ แต่ว่ามันได้กันทั้งกินได้ทั้งคู่แล้วแบบเหมือนแบบมัน มันมาสมานกันได้แบบลงตัวพอดีเลย มีความเยิ้มๆของช็อกโกแลต อืม เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอร่อย <laughs> โอเค เก็บกล้องมากินเลยค่ะ เก็บกล้อง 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 <laughs> ไป